โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ มาอยู่ผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะทุกคน ห้องจูเนียร์ทุนห้าร้อยครับ หน้านี้ไม่เล่นนะ หน้านี้ผมไม่เล่นนะ รอข้ามไปอีกหน้าหนึ่งเลย มาครับทุกคน ใส่กระสุนลักสองครับ เดี๋ยวรอยิงนักฆ่าซีโน่ แต่ว่าในนี้เรายิงตัวเล็กไปก่อน เอาเป็นม้าแล้วกัน สวย อุ้ย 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 ยิงเป็นแตก ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ไม่มา เสียตัวใหญ่นี่แหละ เมื่อกี้กำลังได้เลย เฮ้ย โอ้โห ไปกดผิด ไปกดโดนเอฟเฟกต์นะทุกคน คุ้มปะเนี่ย ร้อยสิบ ไม่น่าคุ้มครับ เฮ้ย คุ้ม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 ทุกคนคุ้ม สวยครับ อุ้ยแล้วได้อีก ทุนห้าร้อยนะทุกคนของเรา ร้อยหนึ่งครับ ร้อยยี่สวยครับ อุ้ย คุ้มนะ คุ้มนะครับ มายิงต่อเหมือนเดิมครับ โอ้ตัวใกล้ไม่แตกนะครับ สองร้อยนะ ตัวใกล้ไม่แตกปล่อยมาเลย ยิงม้าเลยครับ สวยได้ตัวใหญ่ร้อยสิบสวย โอ้โห ได้อีกคูณสอง มาสักร้อยยี่มาร้อยสิบเก้าสิบมา เจ็ดสิบใช่ปะแปดสิบโอเคอย่างนี้ครับ เบสฮาวโอ้โห ได้เบสฮาวไวมาก มายิงอัดเลย ยิงอัดเลย ปั๊บ อุ้ย แตกร้อยหนึ่งตัวนี้เฉย สวยครับร้อยยี่สิบ ผมกระสุนสามนะ กระสุนสามยิงอะไรดี ถ้าฆ่าซีโน่ไม่มาเลยอ่ะ ยิงม้าดีกว่า โอ้ม้าแตกดีมากเลยดูดิ ตัวนี้ม้าแตกโคตรดีอ่ะ ม้าลายเป็นไง สวย บวกอยู่ครับ บวกอยู่ หมึกไม่ได้นะครับ โอ้ เริ่มร่วงแล้ว เอ้า เราได้ทุกคนคูณสาม ได้เล่นเฉย เอ้า ที่ไม่ใช่ของเรา เราได้อะไรอ่ะ อ๋อ เราได้ของอันนู้น เรานึกว่าได้เล่นในนี้ เราไปได้ปลาหมึก ผมใส่ห้าแล้วทุกคน นึกว่าได้วิศวกรไททัน นักฆ่าซีโน่ไม่มาเลย เล่นห้ายิงม้าดีกว่า รอม้ามา ม้าอยู่ไหนม้า แกะก่อนเนาะ อืม สวยนะ บวกร้อย ม้ามาละ
ไว้เจอกันไว้
สวย ม้าแตกดีมากอ่ะ
เจ้า ระวัง
สวย
หยุดนะ
อุ้ย ม้าแตกดีมาก
วิ่ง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  วิ่ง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 
โอ้โห ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ระวัง
โอ้โห ดีนะ
มาถึงแล้ว
ของเราปะเราได้ออกได้เบสฮาว เบสฮาวคูณห้า เดี๋ยว ผมงงอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ๆหมดเฉยเลย เอ้า เบสฮาวของเราก็ถูกแล้วนี่ มันบั๊กเหรอเกมเมื่อกี้เนี้ย ใส่ห้ายิงม้าเหมือนเดิมไป
จะกลับ
โอ้โหเหี้ยเกือบไม่แตก นักฆ่าซีโน่มา อ่ะ เท่าที่มีทุกคน ใส่ห้า เท่าที่มียิง ไปครับ หมดแล้ว ไวมาก หมดอีกแล้วทุกคน เออ เกือบจะได้ก็ไม่ได้ จริงๆได้แล้วด้วยแต่ไม่พอ ไปเจอใหม่คลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ